สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot นะคะ วันนี้เราจะมา Pick a Card กันในหัวข้อ เรามีอิทธิพลกับใจเขาไหมนะคะ คุณนะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะ นี่คือดวงโดยภาพรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะคุณคะถ้าตรงทั้งหมดก็แปลว่าคลื่นพลังงานของคุณตรงกับแม่หมอนะคะ วันนี้แม่หมอมี3สัญลักษณ์ให้เลือกค่ะ เริ่มจากซ้ายมือเช่นเดิมนะคะ 1 ค่ะ 2 และก็ 3 นะคะ เลือกสัญลักษณ์ที่ดึงดูดสายตา หรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุดนะคะ หากจิตไม่นิ่งอย่าเพิ่งเลือกนะคะ หากจิตลังเลให้คุณเอาความรู้สึกแวบแรกค่ะนะคะ เรามาดูกันนะว่าคุณมีอิทธิพลกับใจเขามากแค่ไหนนะคะ ถ้ายัง เลือกไม่ได้ก็หยุดวิดีโอไว้นะคะแม่หมอจะไปเริ่มกองที่1นะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ มาดูสิคะว่าคุณมีอิทธิพลกับใจเขาไหมนะคะ เป็นไพ่3ถ้วยขึ้นมานะคะ3ถ้วยที่จริงนะคะ คุณ2คนอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะ หรือเจอกัน ในงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ คุณค่ะเนาะคุณมีอิทธิพลไหม เขาก็อยากจะให้คุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะคะ ไพ่ใบนี้คือซ่อนเนาะเขาซ่อนความรู้สึกไว้นะคะ อยากจะมีคุณไว้นั่นแหละเนาะ ไม่อยากจะ มีใครมายุ่งเกี่ยว ไม่อยากมีใครเลยในกลุ่มเพื่อนนั่นนะคะ คืออยากมีคุณสองคนนะคะ คุณอาจจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ กับใครบางคนนะคะ แต่เขาอยากจะ ไปกับคุณสองคนนะคะ นะพิเศษค่ะนะคะคุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขา เป็นเพื่อนที่พิเศษมากนะคะ เป็นเพื่อนนะคะKing of Swords ขึ้นมานะคะ King of Swords ค่ะนะคะ เขาอาจจะ มีคล้ายๆว่ามีอิทธิพลนะคะในความรู้สึกของคุณเช่นกันนะคะ คุณคะเด็กไม่ใช่เด็กสิ King of Swords ขึ้นมาแบบนี้นะคะแม่หมอขอดูสิคะ8ถ้วยค่ะ8ถ้วยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ8ถ้วยนะเห็นไหมเด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ ความรู้สึกของเขากล้าๆกลัวๆนะคะคุณ <laughs> ไพ่ของ เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอีโก้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้คุณอาจจะดีลกับคนทางไกลนะคะ หรือไม่ก็คนคนนี้ก็ออฟอ่อนๆเนาะจากความสัมพันธ์นี้นะคะเข้าออกเข้าออกนะกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะคุณคะเนาะ คนนี้อาจจะเป็นต่างชาติได้นะคะคุณ เป็นคนที่นิ่งนะ เขาดูนิ่งจังนะคะ ไม่หมอขอดูก่อน10กาถายังเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ แต่ก็นิ่งแต่ก็ไม่พัฒนานะคะ The High Priestess ค่ะ The High Priestess ขึ้นมานะคะ คุณมีอิทธิพลนะเนี่ย คุณมีเสน่ห์ต่อเขานะคะ ไพ่ของว้าวคุณ5ถ้วยขึ้นนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ อ่ะ อันนี้กระเด็นกระดอนออกมา ราชาถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ คุณค่ะเนาะ แปลว่าคุณมีอิทธิพลไหม คุณก็มีอิทธิพลนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะนิ่งเงียบไป เขาจะดูนิ่งนะคะ เขาจะทำตัวเหมือนกับว่าโอเค เรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ เหมือนเขาจะไม่ได้เดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ นะคุณแต่ คุณรู้ไหม คุณมีเสน่ห์ต่อเขานะคะไพ่ The High Priestess ขึ้นนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณทำให้เขาแบบอยากค้นหานะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงนะคะ 5ถ้วยขึ้นมานะคะ เขาลืมคุณไม่ลงหรอกเนาะไพ่5ถ้วยขึ้นมาแบบนี้ ลืมไม่ลงค่ะ ยังเก็บนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆ หรือเก็บความรู้สึกเก่าๆ หรือเก็บเรื่องราวนะคะ ระหว่างคุณสองคนอยู่นะคะ คุณค่ะเนาะยัง move on ไม่ได้ค่ะนะคะ แต่เขาอาจจะไม่แสดงออกเนาะ เขาอาจจะไม่แสดงความรู้สึกนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้มากนะคะ คุณ ว้าว คุณค่ะเนาะ เขาคนนี้เขาก็ดูคุณนะ เขาก็ส่อง เขาก็ดูคุณนะคะ คุณค่ะเนาะ คุณ เอาละ คนคนนี้นะคะ เหมือนอารมณ์ของเขาบางทีผีเข้าผีออกนะคะ นะ The High Priestess เป็นคนที่บางทีก็ ดูเหมือนเย็นชาเนาะ ดูเหมือนเย็นชาใส่คุณนะคะ ไม่สนใจคุณเงี้ย ปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ เวลาเขาอยู่คนเดียวนะคะ คุณคะเนาะ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ คุณมาดูซิ คุณมีอิทธิพลกับเขาแค่ไหน เดี๋ยวแม่หมอขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ Sweetheart คุณคะ โอ้ คุณก็มีอิทธิพลสิคะ คุณคือคนในใจของเขานะคะ Sweetheart ขึ้นมาเนาะ ไปดูหน่อยค่ะ Journey ขึ้นมานะคะ เห็นไหม เขาก็ยังนะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณหรือไม่นะคะ เขาอยากจะ นำความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อ ไม่อยากหยุดนะคะ เพียงแต่บางครั้งเขาอาจจะนิ่งไป เขาอาจจะเงียบไป เขานะคะ
จะ
เขานะคะอยากจะเดินทางร่วมไปกับคุณนะคะ คุณค่ะเนาะ คุณยังไม่อยากหยุดค่ะ กับใครบางคนก็ชอบเดินทางนะคะ หรืออยากจะพาคุณเที่ยวท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ คุณค่ะเนาะ คือการ การขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ การไม่หยุดนะคะเห็นไหม เขาคิดนะคะ คิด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 ค่ะนะคะ คิดเรื่องราวของคุณยามที่เขาอยู่คนเดียว เขาก็คิดถึงคุณนะคะ คุณขา ขอโทษนะคะ เสียง น้องหมาแม่หมอเห่าเสียงดังนะคะ กับใครบางคนดิวกับพ่อไม้นะคะ คุณขาเนาะ ท่านผู้ชายมาดูให้สลับเอานะคะ ดิวกับคนที่อยู่คนเดียว เขารู้สึกเหงานะ เขารู้สึกเหงาค่ะ คุณขาเนาะ คิดถึงคุณเหงาจังเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คุณ ขอดูหน่อยนะคะ โอ้ sadness นะคะ คือเศร้าค่ะ ตอนนี้นะคะ ยามที่เขาไม่มีคุณ ยามที่เขาออกจากความสัมพันธ์นี้ มันทำให้เขาเศร้านะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณได้นะคะ คุณมีอิทธิพลกับเขานะคะ คุณทำให้เขาเศร้า คุณทำให้เขา มีคุณเนี่ยอยู่ในใจนั้นนะคะ อยู่ในใจของเขานั่นแหละเนาะ คุณขอดูซิ ไม่รู้สิ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แอบดูเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณอยู่ หรือเขาคนนี้ก็แอบดูคุณนะคะ แอบส่องแอบดูคุณอยู่ค่ะ คุณค่ะเนาะ คุณมีอิทธิพลไหม มี เขาอยากรู้เลย อยากเห็นเรื่องราวของคุณนะคะ เขาอยากรู้อยากเห็นชีวิต ไลฟ์สไตล์ของคุณว่าคุณเป็นยังไง ว่าคุณคบกับใครไหม คุณมีใครไหมนะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณมีใครนะคะ เขาก็เศร้าแหละนะคะ เขาก็เสียดายนะคะ คุณ เอาละค่ะ จบก่อนค่ะ คลิปนี้นะคะ ตรงก็เก็บไว้ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เอาละไม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่2หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ มาดูซิว่าคุณมีอิทธิพลกับเขาแค่ไหน คุณดูสิคะ แม่หมอก็ไม่ได้ตั้งใจ มันออกมาเนาะ มันออกมาก็ให้เขาออกนะคะ <laughs> เห็นก็ไม่รู้ว่าจะไม่เอาละ ละมือมันออกล้วงออกเองนะคะ นี่นะคะ 2ถ้วยค่ะ คุณ เขาคนนี้มีใจให้กับคุณนะคะ เขารักคุณ เขาชอบคุณค่ะนะคะ คุณสองคนมีใจให้กับกันและกันนะคะ คุณสองคนอยากจะประสานมือกันนะคะ คุณสองคนคล้ายกันนะ เห็นผู้หญิงคน ก็ผู้ชายคนนี้ไหมคะ เหมือนกันคล้ายกันนะคะ เขาชอบคุณนะคะ คุณคะเนาะ อยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขา อยากได้คุณมาเป็นแฟน อยากได้คุณมาเป็นคนที่ใช่นะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณนะคะ นะ 8 คาถาขึ้นมานะคะ 8 คาถาค่ะ เขาดูหน่อยนะคะ อู้ไพ่ของ คิงถือถ้วยขึ้นมา ว้าว กองนี้ดีจังเลยอะนะคะ มาดูซิ ดูสิ ไนท์ถือถ้วย คิงถือถ้วยมาหมดเลยค่ะใบแรกออกมาก็ดีแล้วนะคะ ต่อมาก็ดีอีกนะคะ High Priestess ขึ้นค่ะนะคะ คุณมีอิทธิพลกับเขามากนะ คุณทำให้เขานะคะ จิตใจอะ กระสับกระส่ายนะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ <laughs> คุณคะเนาะอยากคุยกับคุณนะคะ อยากจะมอบความรักให้กับคุณนะคะ คุณทำให้เขา เร่าร้อน คุณทำให้เขาผีเข้าผีออกได้นะ The High Priestess ขึ้นมาแบบนี้ คนคนนี้เขารักคุณ คนคนนี้เขามีใจให้กับคุณนะคะ ไพ่ของสี่เหรียญค่ะนะคะ คนคนนี้หึงคุณนะ ถ้าคุณเป็นแฟนกับเขา ถ้าคุณได้คุยกับเขา เขาไม่ปล่อยคุณไปนะคะ สี่เหรียญขึ้นมานะคะ ไม่ปล่อยค่ะนะคะ คุณขา ไพ่ของเก้าดาบขึ้นมานะคะ ว้าว นอนไม่หลับนะคะ คุณคะ Strength ขึ้นมา เขาไม่เคย มีความรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ คุณ กับใครบางคนนี่นะคะ คุยกันบางทีทะเลาะกันนะคะ แตกแยกกันไปนะคะ มันก็ทำให้เขานอนไม่หลับนะคุณนะคะ เนี่ยคุณทำให้เขากระสับกระส่าย คุณทำให้เขากังวลนะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ เหงา รู้สึกเหงานะคะ รู้สึกบอกไม่ถูกอะยามที่ไม่มีคุณนะคะ ถ้ายิ่งคุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ย กับใครบางคนนี้ทะเลาะกันเนี่ย มันทำให้เขาแบบ โอ้ยคุณแทบจะบ้าก็ได้นะคะ เพราะว่าอารมณ์ของเขาเป็น The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ของ เก้าดาบขึ้นมานะคะ คุณบุคคลคนนี้นะคะ ถามว่าเขามีใจให้กับคุณไหม มีใจเยอะด้วยนะคะ แล้วคุณก็มีอิทธิพลกับเขามากนะคะ คุณคะเนาะ กับใครบางคนก็นะคะ มีเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือไม่นะคะ เขาอาจจะคิดน้อยเนื้อเนาะ น้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ก็ได้นะคะนะ ในความ รู้สึกของแกนะคะ เขาหึงคุณนะเขาหึงคุณนะคะ ถ้าคุณเทเข้าไป คุณทิ้งเข้าไปนะคะ เขารู้สึก เสียใจนะคะ รู้สึกนอนไม่หลับนะคะคุณ มาดูสิคะ ไพ่เดทขึ้นมาค่ะ เดทนะคะ กับใครบางคนก็อยู่กับคนที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะ ทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะคะ คุณคะเนาะ การจบและเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณถ้าคุณสองคนไม่เข้าใจกัน จบกันไป แยกตัวกันไปนะคะ อยู่คนละทิศละทางแบบเนี้ยนะคะ เขาก็อยากนะ เขาก็อยากจะกลับมาค่ะนะคะ กลับมา สานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณสองคนกับใครบางคนไม่ยอมกันนะคะ หยั่งเชิงกันไม่ยอมกันนะคะ คุณค่ะเนาะ ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ คุณกับใครบางคนเกิดปีมะโรงมะเสงนะคะ กับใครบางคนรักสัตว์นะเนี่ย เห็นไหม คิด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 นะคะ คิดถึงคุณค่ะ คิดเรื่องราวระหว่างคุณสองคนนะคะ คุณติ๊งติ๊งติ๊งนะคะ โอ้ยคุณนะ คิดค่ะ คิดเยอะเลยแหละนะ เก็บซ่อนไว้นะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกนี้ไว้นะคะ คนคนนี้เขาบางทีเขาก็อยากจะพูดกับคุณนะ อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณ อยากจะสนทนาค่ะ บางทีเขาก็ไม่บอกความรู้สึกนะคะ เก็บงำเก็บเงียบไว้ เพราะว่าอารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะ คุณคะเนาะ ว้าว คุณอะใต้สำรับเป็นไพ่ของรักนะคะ แปลว่าคนคนนี้เขารักคุณค่ะ สองถ้วยละคิงถือถ้วย ไนท์ถือถ้วย แล้วตบท้ายด้วยคำว่ารักขึ้นมาแบบนี้นะคะ บุคคลคนนี้รักคุณ บุคคลคนนี้มีใจให้กับคุณนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณ นอนไม่หลับเพราะคุณนะคะ คุณทำให้เขา จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทำให้เขา มีอารมณ์นะคะ ที่มีความหึงหวงคุณด้วยนะคะ ถามว่าคุณมีอิทธิพลกับเขาไหม แน่นอน คุณมีอิทธิพลกับเขา เพราะว่าเขารักคุณ แล้วก็หึงคุณมากๆนะคะ คุณคะเนาะ ก็หวาดกลัวเหมือนกันนะคะ เขาก็หวาดกลัวว่าคุณจะเทเขาทิ้งเขานะคะ หวาดกลัวว่านะคะ มันจะจบไปนะคะ หรือไม่นะคะ คนคนนี้ก็นะคะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนนะคะ จะไม่เปิดเผยความรักในครั้งนี้นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้มันทะเลาะมันจบกันไปนะคะ เขาคนนี้ก็ยังรักคุณอยู่นะคะ คุณยังอยู่ในหัวใจของเขานะคะ นะคุณคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ ตรงก็เก็บไว้ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เอาละไม่หมดไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่ 3 หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาไหม คุณมีอิทธิพลกับเขาไหมคะ ขอไพ่บอกด้วยนะคะ ไพ่ของ Justice ขึ้นมาค่ะนะคะ มาดูสิคะ คุณมีอิทธิพลกับใจเขาไหมคะ ไพ่ของ The World ขึ้นมานะคะ รักทางไกล รักออนไลน์ไหม กับใครบางคนนะคะ อู้ สี่คทาขึ้นมาค่ะ โอ้ การเฉลิมฉลอง การมีความสุขนะคะ โอ้ คนคนนี้เขาก็นะ Justice ขึ้นมาก็มีไพ่ของ การคิดถึงคุณนะคะ การที่เขาออกนะคะ หรือ คุณสองคนห่างไกลกัน มันทำให้เขาคิดถึงคุณนะคะ มันทำให้เขายังไม่ลืมคุณนะคะ คุณค่ะเนาะ ไปดูสิคะ 7ถ้วยค่ะ เขาฝันถึงคุณนะคะ บุคคลนี้ฝันถึงคุณนะคะ 5เหรียญขึ้นมานะคะ เหงาค่ะ ตอนนี้นะคะ มีความเหงา อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนั้นนะคะ เด็กถือถ้วยขึ้นนะคะ ไปดูซิ คุณมีอิทธิพลกับใจเขาไหม ไพ่ Tower ว้าว คุณกับใครบางคนไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันหรือเปล่าคะ แต่เขาส่องคุณนะคะ ส่องกระทะขึ้นมานะคะ เขาส่องเขาดูคุณนะคะ คุณค่ะเนาะ อ่ะ ไพ่ของ Judgment ขึ้นมาค่ะ Judgment อันนี้แลบออกมาเนาะ นะคะ คุณมีอิทธิพลต่อใจเขาไหม คนคนนี้เขายังรักคุณอยู่นะ เขายังรัก เขายัง มีใจให้กับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าความรักของเขาอาจจะ ไม่กล้าพอเนาะ อาจไม่กล้าพอหรือเขาไม่คู่ควรกับคุณก็ได้นะคะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยกับไพ่ของ ห้าเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะคะ ที่จริงนะ เขาคนนี้นะคะก็อยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ เพราะว่ามีไพ่ของ4กระทาของไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ ขอโอกาสอยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะ มาดองกับคุณนะคะ อยากจะทำให้มันถูกต้องนะคะคุณนะ ตามกฎหมายนะคะ ถึงจะไม่มีงานเฉลิมฉลอง แต่ก็อยากจะจดทะเบียนสมรสกับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่า Justice ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อยากจะมีหลักมีฐานร่วมกับคุณก็ได้นะคะ กับใครบางคนก็รู้จักกันออนไลน์ รู้จักกันทางไกลนะคะ ต่างประเทศนะคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาและคุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ของ8ถ้วยกับไพ่ของ2กระทา บุคคลคนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงเขาก็ยังส่องคุณอยู่ เขาก็ยังดูคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะสืบคุณอยู่เงียบๆนะคะ คุณขาเนาะ แล้วก็ฝันถึงคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ฝันถึงคุณค่ะนะคะ ไปดูสิคะ กับใครบางคนถ้าเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะ เขาก็ได้รับนะ ได้รับผลกรรมนะคะ ที่เขาเคยทำกับคุณไว้นะคะ คุณนะ มาดูสิคะ เลิฟค่ะ ยังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะ คุณขาเนาะ ยังรักกันอยู่ ยังรัก คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณอยู่นะคะ ถ้าถามว่าคุณมีอิทธิพลไหม มีนะคะ คุณกับความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะนะคะ ไปหากันลำบาก พบเจอกันลำบากนะคะ คุณมีอุปสรรคเนาะ เมสเซจขึ้นมา เขาคนนี้ก็นะ อยากจะ อยากจะสื่อสารหรืออยากจะได้ข้อความหรืออยากจะส่งข้อความนะคะ คุณคะเนาะ คุณคะบ้านนะคะบ้านค่ะนะบ้านขึ้นมาสอง สำรับเลยนะคะ ถือว่าคนคนนี้เขาก็มีใจให้กับคุณ อยากจะมีบ้านกับคุณ อยากจะสร้างฐานะกับคุณนะคะ คุณคะเนาะ คุณ ไพ่เก่าความหวังนะคะ คุณอาจจะมีความหวัง ความหวังก็คือความหวังของเขานะคะ เขาก็หวังว่าคุณ จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณขาเนาะนี่แหละนะความที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ความหวังว่าคุณสองคนนะคะ จะได้ เหมือนตอนนี้เขาหวังหรือฝันนะคะ ฝันหรือคิดนะคะว่าอยากจะกลับมานะคะ สานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมานะคะ ได้ข่าวจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณคะเนาะ ใต้สำรับเป็นเบบีขึ้นมานะคะนะ กับใครบางคนก็นะคะ มีเด็กๆเนาะมีเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ นะคะ คุณคะเนาะ ถามว่าคุณมีอิทธิพลไหม คุณก็มีอิทธิพลกับใจเขา คุณทำให้เขานะคะ มีความหวังอีกครั้งหนึ่งว่าจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณรู้ไหมเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ คุณก็ยังทำให้เขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณอยู่ เขายังส่อง เขายังดูคุณอยู่ เขายังติดตามชีวิตของคุณอยู่นะคะ คุณคะเอาละค่ะ จบก่อนค่ะ คลิปนี้ตรงก็เก็บไว้ ไม่ตรงก็โยนทิ้งไปนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางค่ะ <laughs> แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย